อาจัดต้ก็ยกฟอย้องใช่ไหมอุทรก็ยกฟอย้อ,อ,ฟองอีกคราวนี้แหละพอยกฟ้องเสร็จทำไงต่อก็จำเลยที่สองก็กลับมาเป็นโจทย์แล้ทีนี้เอจำเลยเปยนเป็นโจทย์ก็ฟ้องเลยครับพอฟ้องเนี่ยเขาไม่ได้โดนแค่นี้นะเขาเอาเรื่องไอ้นี้ด้วยเรื่องเออมันไม่ใช่แค่ฟ้องกับธรรมดานะจริงๆ ออ่าืแต่ไม่ไม่เห็นหลอกมันใจอ่ามาดูว่าหลังจากอ่หลังจากที่นั้นแล้วเกิดขึ้นไงก็จะโดนก็คือไปฟ้องคุณเอ็มม่ใช่ไหมอ่า อไปฟ้องคุณเอนโอ้มันโหลดนานอ่าเนี่ยที่ที่ไปฟ้องเข้าบ่าใช่ไหมมาตาอะไรต่างๆเสรแลปวระแพ้ใช่ไหมอืมเขาก็มีนะเขาก็มีใช้วัดจุทยานใช้อะไรบ้างรายการต่างๆนะไปอัดท้องอัดเทปอะไรต่างๆเราก็ไปไล่ตรวจมาหมดแล้วนะอืม ครับพอคราวนี้พอฟ้องแพ้เสร็จก็จะโดนฟ้องกลับอ่าประดนฟ้องกลับอุ้ยอะไรเนี่ยสร้างกับการเทศอืมเราก็จะมีอันนี้ต่างๆเพื่อความเป็นธรรมเนาะอ่ามันก็จะมีรายการต่างๆนี่ยโหรายการเนาะคลิปเยอะอ่าคือสรุปมีการ โอ้ย่ากดหัวล้อดิครับแล้วมีการแจกเอกสารหน้าสารเชี่ยงวันตาเอการใช่ไหมครัอืมเราก็ดูหมดของค่ะน้วะเราก็ดูสิแน่อ่ะค่ะให้ดูนะคุณาคุณแม่ที่เดินทางมาศาลคุณแม่เดทางศาลคุณแม่คุณที่ปรึกษาคุณแม่ถืออะไรหรือเปล่ามีอันนี้คุณปอลโรเบิร์ตมี เขาบอกว่าแจกเอกสารหน้าศาลเราก็มานั huh. uh ่งไล่ดูซิมีใครถือเอกสารอะไรไหมอ่าตัวเปล่าก็ครับเนี่ยเดินจูงมือมามีเอกสารไหมเนี่ยมีอะไรในมีไหมไม่มีที่เขาบอกแจกเอกสารหน้าศาลขอโทษนะคุณแ่ขอโทษนะอ่านี่นะครับคิดแต่เรืองที่เปเองของผมอืมไม่มีเอกสารนะอ่าที่เขาบอกว่ามีเอกสารเราเราไม่ได้ดูข่าวแต่ ของช่องสามช่องเดียวนะโอ้เรามีไมีหลายช่องนี่นาทีเท่ไหล่ถึงนาทีเท่ไหลามีเอกสารหน้าสารไหมนี่นี่นี่อันนี้ที่เอกสารที่ก็หาว่าแจกหน้าสารอ่ะสาเหตุที่แม่มาสารในวันนี้นี่เขาบอกว่าเอกสารนี้เป็นเอกสารหน้าสารที่จำเลยหนึ่งสองสามเป็นคนแจก แต่ปรากฏว่าเราก็นั่งไล่ดูแล้วอ่ะมันไม่มีการแกจกเอกสารเลยแกจกเอกสารก็ต้องมีดีเอ็นเอใช่ไหมครับตรวจดีเอ็นเอตรวจลายนิ้วมืออ่อาเพราะฉะนั้นเขาขายสร้างหลักฐานเพศแล้วทีนี้อ่าเราก็เก็บหมดละโวรายการอะไราต่างๆมันมีรายการอะไราต่างๆบ้างไล่ดูมีรายรารต่างๆดูทุกกล้องนะครับคืองานนี้ก็ต้องให้เป็นความเป็นธรรมนะครับให้ความเป็นธรรม คุณแซนช่วยไปหาคลิปมาหน่อยเลยครับว่ามีแจกเอกสารหน้าสารจริงปะอ่าจริงจริงแค่มาสองสารแล้วนะแต่นี่เป็นการฟ้องกับถ้าหาคลิปเอ่อไม่มีใครแจกเอกสารหน้าสารจริงไม่มีภาพ่ายแจกเอกสารหน้าสารจริงโอโหงานนี้น่าเป็นห่วงนะครับเนี่ยถามว่าผมเกี่ยวอะไรกับคดีนี้ผมเป็นพยานครับผมเป็นคนหา ช่วยรวบรวมหลักฐานทั้งหมดนะฮะอะไรต่างๆนะก็แบบโอ้แล้วก็ต้องมาถอดเทปนยถอดเทปถอดเทปนะถอดเทปถอดเทปอะไรต่างๆไว้พยานนะครับเราเป็นพยานเป็นด้วยเราให้เราให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับนะคลิปหน้าสารอะไรทุกอย่างทุกอย่างว่ากันตามหลักฐานนะครับใครผิดว่าจะดมผิดใครถูกว่าเป็นตามถูก นะก็อันนี้เฉพาะของวันที่ยีิบเอ็ดนะครับส่วนของผมนะครับส่วนวันที่ยี่สิบสองนี่ผมไม่ทราบแลวครับที่ที่สองแล้วแต่คุณอัดนะครับโอเคอันนี้ผมมาเรียนเดี๋ยวคุณเอกจะเดี๋ยวถ้ามันมีทีต้องให้พี่เอกสอนนะเดี๋ยวลาเอฟซีก่อนนะครับคุณเอกคุณเอกเมื่อคไม่ได้นอนหรอกโอ้หนั่งทำฮะสองขีนให้เป็นกําลังใจนะครับสงคงสงการไม่ได้ ต่างคนต่างทำงานกันอืมขอบคุณนะครับโอเคสู้ๆครับสวัดดีครับ f อซบอกเอซอันนี้อะไรนะหมดสงการแล้วนะครับหมดสงการแล้วนะครับเราเออแล้วก็ไอไอยาาอะไรนะไออวตารไอไชยพลไว้โอผมบ็อกเพราะว่าอะไรแต่ว่า ลบเม้นผมไม่ได้เม้นนะผมยังมีเม้นเก็บไว้ในหะ้ดิผมเอาเม้นมาโพสคือไงอ่ะมันยังเวลาเหา่ามันยังโชว์ตัวไอหมาที่ไปแบบเห่าแล้วหลบอยู่หลังประตูแล้วไปเห่าในห้องอย่างเงี้ยไอนี้เราไม่นั่นอ่ะบอกแล้วไงใครจะมาเพจผมถ้าเม้นกลนต้องเอาตัวจริงคุณมาเป็นเม้นโ,น,นโชว์นู่นโชว์นี่คุณอ้างว่าคุณมีความจริงคุณก็ต้องไปเป็น พิสูจน์บนศาลได้ฮะชัยพรไบโอคุณพร้อมไหมล่ะคุณชัยคุณพร้อมจะมาศาลไหมคุณจะมาช่วยแซนไหมคุณจะช่วยกระติกไหมถ้าคุณมาคุณจะกระติกคุณบอกันเลยคุณเอาตัวจริงความเห็นอะไรของต่างๆที่ลูกคุณน่ะคุณก็ต้องช่วยเขาด้วยนะคุณต้องมาสารกับเขานะเออคุณไม่เอาตัวจริงมาแล้วคุณมาโมโมโมโอ่ะไม่ได้มาไม่ได้มาพูดถึงผมมากอ่ะ บอกแล้วไงถ้าจะมาให้มเม้นในเฟซผมอะ่ะเอาตัวจริงมานะแล้วก็คุณก็ต้องสำหรับตัวจริงผมไม่บล็อกนะแต่ถ้าเอาเอวาตารมากวนเนี<ม>่ยผมผมบล็อกนะนะมันลูกผู้ชายหน่อยอายแซนเขาบางงาขา้างไหมล่ะเออแซนก็ยมีความกล้ามากกว่าเลยนะเออน้องแซนก็น่ารักกระตายเนะี่ยผมแซวกับเขาที่ผมไม่ได้อะไรเลยเหมน ชบเขาเป็นเิงนผมนับถือเขานะเขาใจสู้นะนะเขามีอะไรเขาก็พูดตรงตรงเม้นตรงตรงไอ้อวตานทั้งหลายนะมีความเป็นชายยังไม่เท่าแสนเลยนะไอ้ตะขาบไอตะขาไอโปรไฟล์ตะขาบผมไม่ผมไม่ได้ลบเม้นนะแต่ผมบล็อกแต่ตัวผมเองผมเห็นนะยังเก็บไว้เลยเดี๋ยวผมเอามาโพสต์ได้ผมจะผมจะลบผมจะนั่นทําไม ผมเก็บไว้ขึ้นศาลคุณแน่จริง,รงคุณก็แสดงตัวสิไปสู้กันในศาลดิเนาะมาซัพพอร์ตฝ่ายโน้นก็หน่อยทฤษฎีเยอะแยะนะทั้งหลายอนะกี่คนอวตารสามสี่คนนะ่ะมาถึงเวลาคุณมาให้กำลังใจเขาไปห่ฮะยิบเอ็ดเมษานะ่ะมาให้กำลังใจนะคุณแฌนก็หน่อยยีิบสองเมษานะ่ะคุณอัดเขาจะไปลงพักแล้วอ่ะคุณก็ ไอ้พวกที่แบบอะไรนะที่มาออกความเห็นดีๆใช่ไหมสามสี่ตัวนั่นน่ะออกมาให้กําลังใจคนบนเรือหน่อยซิเวลาเขาขึ้นศาลกูก็ไม่ให้กําลังใจเขามันเป็นพยานให้เขายังมาเก่งเกียนคีย์บอร์ดแต่ไม่ลงตัวจริงอ่ะจะมาบอกว่าแหมมาบอกว่าหมอใจบางเออมึงมาเจอกูที่กูบางที่ไหนล่ะเออกาเป่ะล่ะนะ ไปแล้วเดี๋ยวไปทํางานต่อแล้วอย่าให้ขุดอวตารนะเขาก่อนขุดไปคนหนึ่งแล้วนะมีคนหนึ่งนะเขาก่อนนะที่ไม่แบบทําโปรไฟล์ต้องเที่ยวสดีเลยโอ้โหแต่สองวันมานั่งในโปรไฟล์สองคืนอ้าวคุณเอกวัสดีนะครับเดี๋ยวไปแล้วครับผมก็ไปแล้วครับบายบายเอฟซีผมไปทํางานต่อแล้วนะวันที่21เมษายนอย่าลืมให้กาลังใจนะครับให้คุณแสนด้วยให้เขา ไปสารหน่อยเนาะผมเข้าก่อนก็เลือนมาทีนเนล้วผมต้องมาลาวงลางานโอ้ยลาแล้วก็ไม่ไปผมกุส์เตรียมปิ๊บไว้แล้วนะเนี่ยเดี๋ยววันที่ยีิบเอ็ดผมใส่ท้ายรถนะถ้าคุณแชนมาเนี่ยเดี๋ยวผมใส่ปิ๊บเลยนะโอเคไหมแต่ถ้าคุณแชนไม่มานี่ยก็ไม่รู้จะพูดงไงเนี่ยสองงานนล้นเนี่ยอืม คุณจะมาบอกว่าไม่ให้ค่าไม่ได้นะไอคลิปที่คุณบอกไม่ให้ค่าเนะี่ยเดี๋ยวคุณชัยวัฒน์เไปค้านการประกันกตัวขึ้นมาว่างนไงเนี่ยอนะไปจะบอกว่าไม่ให้ค่าไม่ได้ต้องให้ค่าหน่อยเนี่ยสงการแล้วนะเนี่ยเที่ยวจนพอแล้วนะเนี่ยที่จิบเอ็ดเดยาอย่าลืมอย่าลืมมาขึ้นสาลนะครับแป้ง,งไ้กาปลกุกไว้นะสาลนนนะสาลนนแต่ของคุณอัดนั่นไอเนี้ยน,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 นะ ใช่นะครับประแดงเนี่ยเลื่อนมาให้ถูกด้วยนะได้ข่าวว่าตอนนี้จะมีศาลรัชดาอีกแล้วเนี่ยไม่รู้คดีใครเววมาโอ้ผมก็ต้องไปนะเอกพี่ก็ต้องไปนะเมื่อกีเข้าก่อนเขาไปคนอัดไปฟ้องพระประแดงนพี่ก็ต้องไปพระประแดงอของคุณชัยวันรรัชดาพี่ก็ต้องไปรัชดา ไอ้บทที่21ที่ของของคุณชัยวัฒน์สารนนท์อ่าโอ้ยตอนนี้ฮะแต่ได้ข่าวแววๆว่ามันจะมีสารพัทยาหรือสารอะไรอะจังหวัดอะไรใหญ่จังหวัดอะไรนะอยู่อยู่ที่มีก้านพะเยานี่จังหวัดอะไรพะเยาใช่ไหมไม่ใช่เชียงรายเนาะเอาเขามีจังหวัดเชียงราย คือคือคือเขาบอกว่าถ้าจะถ้าเป็นการบิ่นประมาททางทางทางสื่อเนี่ยถ้าเกิดว่าเจ้าทุกเขาอยู่อยู่ที่เขารับฟังที่จังหวัดไหนเขาก็สามารถแจ้งความที่จังหวัดนั้นได้โอ้ยยังไงก็เห็นใจพยานหน่อยนะครับอืบางทีแล้วแล้วบางทีบางทีอะไรนะพยานไปรอแล้วจำเลยไม่ไปผมพระประแดง กับนนทบุรีมาทีหนึ่งแล้วขอความกรุณานะเชียงเชียงรายไม่เอานะสงสารสงสารสงสารพยานหน่อยนะขี้เกียจไปไ้เข่าแว้วๆเออถ้าเบื่อถ้าเบื่อสารนนก็เปลี่ยนเป็นอะไรนะมินบุรีหรือว่าอะไรใกล้ๆหน่อยนะในกรุงเทพเนาะ แต่ว่าโอ้โหแต่เชียงรายนี่แลวพยานจะไปก่อนะเนี่ยถึงเวลาคนมีตังเขาจ้างทนายไปเขาก็เลื่อนไปเราก็ไม่รู้ว่าเขาเลื่อนเราก็ไปรอที่จุดเอ็ดเมษาเนี่ยผมแลกเบนกันแล้วเหนื่อยแน่เป็นพยานเนี่ยเป็นพยานไม่ใช่ว่าจะดีนะครับอืถ้าพูดผิดก็เนาะ เนี่ยเพราะฉะนั้นเอกสารเราต้องเป๊ะอืมผิดได้นะเนี่ยพยานเจ็ดติดทุกเจ็ดปีเลยเนี่ยอืมนะอวตารทั้งหลายอะปากดีอะกล้ามาเป็นพยานป่ะฮะถ้าไม่กล้าก็เงียบไปเลย